สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ถล่มเละ สภา รุมถล่มปปช.ไม่เคยชี้รัฐผิด ฝั่งตรงข้ามโดนอื้อ วิโรจน์ลั่น ย่อมาจากปกป้องคนชั่ว ด้านโรม เปรียบรายงานปปช.เหมือนขยะ ทำช้า เหมือนลาอายุมากที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายศุภชัยโพธิ์สุ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง เป็นประธานการประชุม มีการพิจารณารับทราบรายงานผลการตรวจสอบ และผลการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายณัชนนท์คลีก่อเกื้อ สสสงขลา พรรคภูมิใจไทย อภิปรายว่าที่ผ่านมามีเรื่องร้องเรียนไปยังปปช.จำนวนมาก ประมาณ เก้าพัน กว่าเรื่อง และคิดว่าจำนวนเรื่องร้องเรียนจะมากขึ้นในอนาคต จำนวนคดีที่มากขึ้นนี้ไม่ใช่ตัวชี้วัดการทำงาน แต่การทำให้ประชาชนเข้าใจในพรบปปช.จนมีเรื่องร้องเรียนน้อยลงต่างหากที่เป็นเป้าหมายของปปช.ด้านนางอมรัตน์โชคปมิตต์กุล สสบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล อภิปรายว่าในบรรดาองค์กรอิสระที่ก่อตั้งขึ้นโดยรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ปปช.ถือเป็นองค์กรอิสระอันดับต้นๆ ที่มีคำถามจากสังคมมากที่สุดเรื่องความโปร่งใส ความเป็นธรรม และการใช้อำนาจในการบิดเบือนกฎหมายรับใช้ผู้มีอำนาจรัฐ เช่น กรณีการเข้ารับตำแหน่งของนายกพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาที่ไม่ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สิน ซึ่งเรื่องนี้ค้านต่อความรู้สึกของนักการเมืองทั้งสภาแห่งนี้ ต่อมาคือเรื่องแหวนแม่ นาฬิกาเพื่อนของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายก นางอมรัตน์กล่าวต่อว่าตนคิดว่าถ้าท่านเพียงกล้าใช้ดาบอาญาสิทธิ์ที่ท่านมีในมือจะเกิดผลดีต่อประเทศชาติเรามากมายในรายงานฉบับนี้ตนเห็นว่ามีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสามรายที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับรัฐบาลในขณะนี้ถูกชี้มูลความผิดคือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกจำนวนสองเรื่องและรัฐมนตรีมหาดไทยในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของรัฐวิสาหกิจไม่กี่เรื่องนอกนั้นจะเป็นเรื่องปลาซิวปลาสร้อยนางอมรัตน์กล่าวอีกว่าตนอยากเห็นท่านแสดงความกล้าหาญและผลงานในการจับทุจริตองค์กรที่เกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศเช่นกอรมนกองทัพทั้งหลายทั้งบกเรืออากาศซึ่งตนไม่เคยได้เห็นผลงานของปปช.
ในส่วนนี้เลย มีการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อใช้ในการสลายการชุมนุม ซึ่งเรื่องนี้ตนชี้เป้าให้ท่านไปตรวจสอบดูว่าเงินที่ใช้ตรงนี้ตรงไปตรงมาหรือไม่ ในบรรดาเรื่องร้องเรียนเกือบหมื่นเรื่อง ตนเชื่อว่ามีเรื่องที่เกี่ยวกับกองทัพหรือหน่วยงานความมั่นคงจำนวนมาก แต่ไม่ทราบว่าไปตกหล่นอยู่ที่ไหน ตนจึงไม่เคยเห็นผลงานการชี้มูลความผิดเลยต่อมานายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล อภิปรายว่า ปปช.รู้ว่าตนเสนอแนะท่านด้วยความสุจริตใจ สิ่งที่ตนได้เสนอแนะ คือสิ่งที่ปปช.ต้องเอาไปปรับปรุงตนเอง ไม่อย่างนั้นจะถูกประชาชนค่อนขอดและตั้งคำถามกับท่านต่อไปว่าปปช.นี้ย่อมาจากคำว่าปกป้องคนชั่วหรือปกปิดประชาชนกันแน่ด้านนายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล อภิปรายว่าเราเสียเงินงบประมาณมหาศาลเพื่อคาดหวังกับองค์กรอย่างปปช.ในการทำหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ แต่พบว่าการทำหน้าที่ของปปช.ไม่ได้ทำหน้าที่อย่างครบถ้วนและครอบคลุม ตัวอย่างเวลาที่เรามีการอภิปรายในสภาหลายเรื่องที่มีการเปิดเผยเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน ทำไมปปช.ถึงไม่ทำอะไร หรือตอบสนองสิ่งที่ผู้แทนประชาชนอภิปรายเลยแม้แต่น้อย อย่างกรณีป่ารอยต่อ ผมได้อภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยอภิปรายนอกสภา แต่เป็นกรณีที่มีการพูดคุยอย่างวงกว้างในสังคม แล้วเหตุใดปปช.ถึงไม่ทำอะไรกับเรื่องนี้ อย่างกรณีในรูปที่โชว์คือพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายก และประธานมูลนิธิป่ารอยต่อ ได้ใช้ทรัพย์สินของราชการเพื่อไปปฏิบัติภารกิจของมูลนิธิ แล้วมีเจ้าหน้าที่ความมั่นคงจำนวนมากออกมาต้อนรับ คำถามสำคัญคือ ทำไมตั้งแต่ตนอภิปรายไป ปปช.ไม่ทำอะไรนายรังสิมันต์กล่าวต่อว่า กรณีเรื่องตั๋วช้าง เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งแสดงให้เห็นว่าเรื่องนี้มีมูลและความสำคัญ ไม่ใช่แค่กับคนไม่กี่คน แต่คนนับล้าน โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจ คำถามคือ ปปช.ได้ทำอะไรกับเรื่องนี้หรือไม่ และเคยได้ตรวจสอบหรือไม่ การอภิปรายในสภาของผู้แทนไม่มีความหมายเลยใช่หรือไม่ แล้วเราจะเสียเงินนับพันล้านบาท เพื่อองค์กรของท่านไปทำไม หรือกรณีดาวเทียมไทยคมที่ท่านรู้อยู่แก่ใจว่าจะมีบริษัทเอกชนได้ประโยชน์ตรงนี้ จากการที่รัฐมนตรีบางคนไปมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับนายทุน ซึ่งตนก็ร้องเรียนปปช.และผ่านมาหลายเดือนแล้ว คำถามคือท่านทำอะไรอยู่เมื่อเทียบกับมาตรฐานที่ท่านใช้อำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบพรรคการเมืองหรือนักการเมืองที่อยู่กันข้ามกับรัฐบาลท่านทำรวดเร็วราวปานกามนิตหนุ่มแต่พอพวกเราร้องเรียนท่านเชื่องช้าเหมือนลาที่อายุมากแล้วนั่นคือสิ่งที่เราไม่เข้าใจว่าปปช.ที่รับงบประมาณมหาศาลจากภาษีของประชาชนทำไมถึงได้ทำงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพแบบนี้ กรณีข่าวงูเห่ารับเงินรับทอง บางกรณีมีคลิปเสียงปปช.เคยตรวจสอบหรือไม่ อยู่ดีๆนักการเมืองที่มาจากประชาชน ย้ายไปอยู่อีกพรรคหนึ่ง ปปช.ไม่ทำอะไรเลยหรือเอาแค่ท่านส่งคนในองค์กรของท่านมาตรวจสอบว่ารถกี่คันที่ใช้กันอยู่ ก็รู้แล้วว่าอยู่ในบัญชีทรัพย์สินหรือไม่ ปปช.ได้ทำหรือไม่ หรือท่านเป็นองค์กรที่มีหน้าที่แค่เพียงปกป้องรัฐบาลเท่านั้นหากปปช.ยังเป็นแบบนี้แล้วจะปราบคอร์รัปชันได้อย่างไร สิ่งที่เห็นในรายงานคือเอาไว้ประชาสัมพันธ์ด้านเดียว โดยไม่ได้พูดถึงความเสียหายในสิ่งที่ไม่ได้ทำ ขยะครับ นายรังสิมันต์กล่าว พร้อมกับโยนเล่มรายงานของปปช.ทิ้ง ส่วนพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ อภิปรายว่า ปปช.เป็นองค์กรอิสระที่หมายถึงต้องอิสระในการปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ท่านต้องกล้าหาญและปราศจากอคติในการใช้ดุลยพินิจที่ผ่านมา ปปช.ถูกตั้งข้อสงสัยว่าท่านมีความกล้าหาญหรือไม่ เนื่องจากที่มาของท่านบางส่วนมาโดยคสช.การทุจริตเป็นภัยร้ายแรงต่อสังคม โดยเฉพาะการทุจริตเงินที่มาจากภาษีของประชาชนทั้งประเทศ ท่านจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง จากนั้นพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ ประธานคณะกรรมการปปช.ชี้แจงว่าปี หกสาม เป็นปีแรกที่เราได้งบประมาณมา เจตนารมณ์ของการมีกองทุนเพื่อแสวงหาความร่วมมือจากประชาชน ดังนั้นกิจกรรมใดก็ตามที่เราเห็นว่าจะทำให้เกิดการกระตุ้นเตือนให้สังคมไทยเป็นสังคมที่ไม่ทำ ไม่ทน และไม่เฉยต่อความทุจริต คณะกรรมการปปช.เราก็จะสนับสนุนโครงการ ยอมรับว่าการดำเนินโครงการบางครั้งอาจจะไม่ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามในปี หกสี่ เราได้รับงบประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท โดยวัตถุประสงค์คือการมีส่วนร่วมของหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต เช่น สตช ปปท และอื่นๆอีกมากมาย โดยวันนี้นโยบายของปปช คือต้องดำเนินการเรื่องที่ร้ายแรง เรื่องที่ไม่ร้ายแรงเราต้องมอบให้หน่วยงานที่ทำหน้าที่ด้านการปราบปรามการทุจริต ซึ่งการมอบงานให้หน่วยงานต่างๆต้องใช้งบประมาณ ซึ่งบางหน่วยงานงบประมาณอาจจะไม่เพียงพอ กองทุนตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ ทั้งนี้โดยในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา ข้อมูลสถิติคำกล่าวหาร้องเรียนที่เข้ามายังปปช.มีจำนวน สองพัน เรื่อง ซึ่งถือว่าลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยอมรับว่าในอดีตที่ผ่านมากระบวนการไต่สวนของปปช.
อาจล่าช้าไปบ้าง เนื่องจากมีกระบวนการบางอย่าง แต่ขณะนี้กระบวนการนั้นได้ถูกกำจัดออกไปแล้ว และแนวโน้มคำกล่าวหาที่เข้ามาลดลง ซึ่งหากลดลงต่อเนื่อง เราก็จะสามารถคลี่คลายจำนวนคดีที่ค้างอยู่ได้ วันนี้เราพยายามเคลียร์เรื่องเก่า อย่างไรก็ตาม เรื่องเงินกองทุนที่ท่านแสดงข้อห่วงใยมา ตนก็น้อมรับ และจะนำไปดำเนินการแก้ไขพลตำรวจเอกวัชระกล่าวอีกว่าสำหรับเรื่องการยื่นบัญชีทรัพย์สิน วันนี้เราพยายามปรับปรุงกฎหมาย กรณีที่มีการท้วงติงว่าทำไมปปช.ไม่ยอมให้ผู้ที่ยื่นบัญชีทรัพย์สิน ยื่นไว้เพื่อเป็นหลักฐานเปิดเผย เพราะกฎหมายไม่ได้กำหนดไว้จริงๆ ไม่ใช่ปปช.ไม่ยอมสนองตอบตามคณะกรรมการตามกฎหมายอื่น แต่กฎหมายปปช.เป็นเช่นนั้น แต่ความห่วงใยนั้นคณะกรรมการปปช.ได้เสนอร่างแก้ไขกฎหมายมาตรานั้นแล้ว ดังนั้นต่อไปผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่เปลี่ยนชุดเข้ามาดำรงตำแหน่งจะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สิน และเมื่อยื่นแล้วผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต้องเปิดเผยให้ประชาชนเข้ามาตรวจสอบ เรื่องนี้คณะกรรมการปปช.ไม่ได้นิ่งนอนใจ วันนี้กฎหมายในเรื่องจงใจไม่ยื่น หรือจงใจปกปิดได้เปลี่ยนบริบทไปให้มีลักษณะไต่สวน เพื่อพิสูจน์ว่าเขาจงใจไม่ยื่น และหากตรวจสอบแล้วไม่สามารถชี้แจงถึงทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้น หรือหนี้สินที่ลดลงได้ เราจะต้องดำเนินการเรื่องร่ำรวย เราจะดำเนินการนำเงินที่ท่านได้ไปโดยไม่ชอบนั้นกลับคืนสู่แผ่นดิน สุดท้ายเราพยายามคัดเลือกคนที่เข้ามาทำหน้าที่ปปช.กล้าหาญเที่ยงธรรม และปราศจากอคติในการใช้ดุลพินิจ เราต้องทำ และไม่ใช่แค่ปปช.แต่ทุกคนที่ทำหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมต้องทำ พลตำรวจเอกวัชรพลกล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากสมาชิกได้อภิปรายอย่างกว้างขวางแล้ว ประธานได้สั่งปิดประชุมเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาที ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ